สวัสดีครับวันนี้ก็มีของดีแห่งเมืองสองแควมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้จะขอแนะนำ กระเบื้อง แผ่นทองติดยอดพระปราง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับหรือวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกเรานะครับเป็นของดีแห่งเมืองสองแควนะครับ ซึ่งกระเบื้องนี้เป็นกระเบื้องที่สั่งทำจากอิตาลีนะครับด้านหน้าจะมี แผ่นทองแท้นะครับแผ่นทองคำแท้ ด้านหลังเป็นกระเบื้องเคลือบนะครับสำหรับติด ที่ยอดพระปราง ของวัดใหญ่นะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งได้รับการบูรณะ เมื่อปี 2444 ในยุครัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับหรือรัชกาลที่ 5 ซึ่งในขณะนั้นมี สมเด็จเจ้าพระคุณเปลี่ยนนะครับเป็นเจ้าอาวาส ของวัดใหญ่ในขณะนั้น ซึ่งเมื่อได้ รับการ บูรณะพระปราง ก็ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงพระราชทานนะครับ เป็นนพศูนย์ มาเพื่อประดับบนยอดพระปรางนะครับนพศูนย์ดูยังไงนพศูนย์นะครับมีตาราง9ช่องเหมือนกันนะฮะ แต่ จุดกลางนะครับจะมีจุดอยู่1จุด นี่จะเป็นนพศูนย์ซึ่งร.5ท่านได้พระราชทานมานะครับเพื่อประดับยอด พระปรางนะครับ ชั้นรองลงมาก็จะเป็นนพเก้านะครับ นพเก้านี่ลักษณะตาราง9ช่องเช่นกันครับ จะมีช่องละ3จุดเสมอกันนะครับทุกช่องเลยครับ สำหรับนพเก้านี้จะเป็น ชั้นข้าราชการนะครับ ร่วมการทำบุญ ในการบูรณะยอดพระปรางใน ยุคนั้นนะครับ ส่วนชั้นรองลงมา ก็จะเป็น นพรัตน์ครับจะเป็นชั้นพ่อค้าประชาชนนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญ กันนะครับนพรัตน์ก็จะมีลักษณะตาราง9ช่องเช่นกันนะครับแต่บางช่องจะมี4จุดบ้าง3จุดบ้างนะครับจะไม่เสมอกัน จะเป็นชั้นรองลงมานะครับจาก นพเก้า ที่ยอดพระปรางนะครับ ซึ่งยอดพระปราง วิหารหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ เมื่อได้ประดับแผ่นทอง นพเก้าไปแล้วก็มีความสวยงามนะครับ สีทองเหลืองอร่ามต้องกับแสงพระอาทิตย์นะครับ ถ้าชาวจังหวัดพิษณุโลกก็จะ ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ที่ มีความสวยงามมากครับ ที่ยอดพระปราง แล้วก็ นพเก้านี้ ได้รับการบูรณะจาก กรมศิลปากรเมื่อปี 2550 นะครับอีกครั้งหนึ่งโดยการบูรณะในครั้งนั้นทางวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุก็ได้นำ กระเบื้อง นพเก้า มา ร่วมให้ ประชาชนทั่วไปได้ร่วมทำบุญกันนะครับได้เช่าบูชาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับ กระเบื้องนพเก้านี้มีดียังไง มีดีในตัวนะครับ ระหว่างที่ทำพิธีสำคัญปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆก็จะมีการโยงสายสิญจน์จากวิหารหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับไปยังยอดพระปรางทุกครั้ง ซึ่ง กระเบื้องนพเก้าก็จะ ได้รับการปลุกเสกไปในตัวครับพิธีสำคัญร่วม อายุก็ประมาณ100กว่าปีนะครับประมาณ106ปีนะครับ หลังจากการบูรณะ ครับอันนี้ของดี คู่เมืองสองแควนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นพเก้าของดีแห่งเมืองสองแควครับสวัสดีครับ